เลคอนโปรดักคาร์เอเซสซอรี่ผู้ผลิตและจำหน่ายอุปกรณ์ชุดแต่งโครเมียมรถยนต์ ภัตตาคารเล่งหงสุขุมวิท 62 ต้นตำรับอาหารแต้จิ๋วสูตรโบราณ ชาส้มแขกตราบ้านสมุนไพร หาซื้อได้ที่แผนกชากาแฟบิ๊กซีทุกสาขา เจอครับพี่
นะครับตรงนี้ก็จะขึ้นข้างบนแต่
ครับ
ต้องระวังสักนิดนึงเพราะว่าบันไดค่อนข้างที่จะชัน
ชันครับผมโอเค
นะครับ เกาะราวบันไดขึ้นมาด้วย
ครับผม แล้วส่วนโซนข้างบนนี้เป็นโซนอะไรครับพี่
ตรงนี้นะครับเราจัดแสดงภาพวาด
ครับ
ภาพถ่ายเรานำมาแสดงที่นี่เนี่ยเป็นเหมือนแบบเราเปิดแกลเลอรี่แล้วก็
ครับ
โชว์ด้วย
อืม
จำหน่ายด้วย
อ๋อแล้วรูปภาพพวกนี้นี่มาอย่างไงครับพี่
ก็เป็นรูปภาพของศิลปินท่านต่างๆครับหลายหลายท่านที่นำมาจัดแสดงไว้
ครับ อื ม
อันนี้ผมอยากจะนำเสนอคุณนิกมากๆนี่ครับ
อันไหนมาพี่อันไหนพี่
อันนี้ครับอันนี้เป็นหน้าต่างครับ
หน้าต่างครับ
มันพิเศษยังไง
<laughs> นี่ไหนที่พี่จะเสนอผม
ใช่ครับมัน
อะไรครับ
หน้าต่างบานนี้พิเศษมาก
ครับ
หน้าต่างบานนี้มีอายุ100 กว่าปี
100 กว่าปีเลยเหรอพี่
ใช่ครับเขาเรียกว่าบานเฟียม
บานเฟียม
บานลักษณะของบานเฟียมคือจะเป็นหน้าต่างที่เปิดได้สองแบบ
ครับ
คือเปิดไปแบบธรรมดา
ก็คือเปิด ไปแบบกว้างอย่างนี้เลยหรือว่าเปิดอย่างนี้อ๋อแต่ว่าก็เป็นดีไซน์อีกแบบหนึ่งที่ว่าอายุ100
ก็ได้ใช่แล้วก็เปิดแบบกระทุ้งออกไป อันนี้
ปีแล้วมีอย่างนี้ด้วย
ใช่ครับอันนี้เป็นของบ้านเก่าเลยครับที่ติดมากับบ้านก็คือบ้านศิลปิ้นเนี่ย
หายากมากใช่ไหมครับ อ๋อ โอ
พอถ้าอาจารย์ชุมพลได้มา
ครับ
ใช่ป่ะครับเขาก็ทำการบูรณะซ่อมแซมเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยบ้านก็เป็นบ้านไม้แล้วแบบ
อืม
เก่ามากปลวกเปลือกรับประทานอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยต้องลงตอหม้อใหม่
อ๋อ อืมบูรณะใหม่
นะครับไม้ก็ ใช่ครับไม้ก็จะเป็นทั้งไม้เก่า
ครับ ครับ
และไม้ใหม่ผสมกันแต่ส่วนข้างล่างเนี่ยจะเป็นไม้ใหม่ทั้งหมด
ไม้ใหม่
ครับผม
อ๋อแต่ส่วนด้านบนนี่ยังคงความมีไม้เก่าอยู่ก็คือ
ก็ ยังมีอันนี้เป็นไม้เก่าอยู่
บานเสียมอย่างนี้ แล้วมีรูปไหนที่เป็นแบบพี่ประทับใจสุดไหม
จะบอกว่าคือรูปพวกนี้คือศิลปินแต่ละท่านเนี่ยเอามาไว้ตั้งแต่ก่อนพวกพี่จะมาอีก
ครับ อ๋อเหรอครับใช่ไหม
ใช่ครับก็คือบ้านหลังนี้เนี่ยเปิดเป็นบ้านศิลปินได้4
อ๋อ ครับ
ปี
ครับ
นะครับแล้วก็หุ่นละครเล็ก
เพิ่งเข้ามา
เพิ่งจะเข้ามาได้ประมาณ 2 ปีกว่าๆใช่ครับ
2 ปี อ๋อโอเค
ก็จะมีทั้งภาพวาด
ครับ
เก่าภาพวาดใหม่
ครับ
ธรรมดาเนี่ยเขาจะมีชื่อของศิลปินติดไว้แต่
อ๋อมีชื่อแปะเอาไว้
ไม่รู้ว่าเนื่องจากลมพัดปลิวไปไหนหรืออย่างไรนะครับก็
อ๋อ ครับ
บางภาพก็จะไม่มีภาพศิลปไม่มีชื่อของศิลปิน
อ๋อ
แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับก็จะมีการโชว์ของศิลปินถ่ายภาพหลายๆท่านนะครับตรงมุม
ตัวนี้ ครับ อ๋ออันนี้เขาก็เอามาโชว์ดู
อันนี้จะเป็นตัวแสบของที่นี่ครับ
ตัวแสบของที่นี่เลยนะครับ
ครับตัวแสบของที่นี่ครับน้องเซฟ
น้องคนนี้ น้องเซฟ
เป็น ลูกศิษย์ของหุ่นละครเล็กของบางหลวงคณะคำในด้วย
อ๋อ ครับ แล้วน้องเขานี่เล่นได้ไหมเอ่ย
เล่นได้ครับ
เล่นได้แล้วเหรอครับ
เล่นได้เป็นโชว์เลยนะครับ
ว้าว จริงเหรอครับครับ
เขามาฝึกตั้งแต่เขาอายุ2 ขวบกว่า2
อืม
ขวบกว่าเกือบ3 ขวบจนปัจจุบันนี้เขา3
ครับ
ขวบ3 ขวบกว่าแล้ว
ครับ
ก็ ทำได้เหมือนพี่ๆเขาเลย
จริงเหรอครับ
พี่เขาทำยังไงเขาก็ทำได้อย่างนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นนั่งสมาธินะครับเด็ก2
โห
ขวบ3 ขวบเนี่ยการนั่งสมาธิของเขานี่
ยากมาก
จะยากมากแต่น้องเซฟเนี่ย นั่งได้เป็น10 นาที
โห
ใช่ครับแล้วก็โตะเข่าท้องสะเอวเต้นเสาทีบเหลี่ยมออกท่าโขนได้เลย
ครบเลยคือว่าหุ่นคือว่าด้วยร่างกายที่ยังเด็กด้วยมันยังอ่อน
ครับ ยังเด็กยังอายุยังเด็กอยู่ใช่ครับแล้วก็แบบ
ใช่ ก็คือถ้าเริ่มตอนนี้มันอาจจะง่ายกว่าตอนโตใช่ไหมครับโอ
ใช่ใช่ครับ
้
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของหิ้งครู
อันนี้ ครับอันนี้เป็นบรรยากาศของหิ้งครู
นะครับ อันนี้จะเป็น หิ้งครูที่พวกเรานะครับ
ครับ
หุ่นละครเล็กของบางหลวงเนี่ยจะต้องขึ้นมาไหว้
ทุกวันทุกครั้ง
ก่อนทำการแสดง
ครับ
ครับตรงนี้ครับ
เพราะว่านิกเคยได้ไปดูหุ่นละครเล็กมาแล้วเขานับถือเรื่องพวกนี้มาก
ใช่ครับก็
คือทุกครั้งที่ก่อนเล่นหรือว่าทุกครั้งที่จะจับ หยิบหรือว่าตัวละครตัวไหนขึ้นมาทุกอย่างเขาต้องยกมือไหว้หรือว่าขอขมา
ใช่ครับเพราะว่าตรงนี้คือพวกเรานะครับจะเปรียบเสมือนกับหุ่นละครเล็กเนี่ยเป็นครูบาอาจารย์ของเราเลย
ก่อน ครับ
นะครับก็อย่างพระพิฆเนศนะครับพระพิราพพ่อแก่อย่างเงี้ย
ครับ
เราก็ถือว่าเป็นครูเหมือนกันเราก็ต้องกราบไหว้ทุกวันเหมือนกันครับผม
ครับ
แล้วคุณนิกอาจจะสงสัยว่า บ้านศิลปินของเราเนี่ย
ครับ
บ้านไม้หลังนี้เนี่ยมีอายุ100 กว่าปีแต่ที่นี่ครับอันนี้เป็นสถาปัตยกรรมที่มีอายุ
ครับ
คาดว่าน่าจะมีอายุประมาณ300กว่าปี
300 กว่าปี
องค์พระเจดีย์องค์นี้เนี่ยเป็น1ใน 4 องค์
ครับ ครับ ครับ
นะครับเป็น1ใน4 องค์ที่แสดงอาณาเขตของวัดกำแพงบางจาก
อ๋อ
แล้วก็องค์พระเจดีย์องค์นี้เนี่ยเป็นสถาปัตยกรรมที่มี4ด้าน
ครับ
แต่ไม่ได้มี4มุม
อืม
เห็นไหมครับจากมุมใหญ่ๆ1มุมนะครับเขาจะย่อเป็น3มุมเล็กๆ
ครับ อ๋อคือจะมีมุมฉากสามมุม
ใช่ครับ
ว้าว
ย่อเป็น3มุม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 3 4ครับเป็น 12พอดี
ครับ อืม
ซึ่งการย่อมุมไม้12นั้นนะครับเป็นเอกลักษณ์
ครับผม
ของช่างในสมัยอยุธยา
อืม
ถ้าเทียบก็รัตนโกสินทร์ตอนนี้ก็ประมาณ200กว่าปีนะครับย้อนกลับไปถึงอยุธยาก็ประมาณ 300 กว่า
อืม ใช่ โห 300 กว่าปี
แล้วสิ่งที่ทำให้เรา
มาอยู่ด้วยกันได้
ก็คือบ้านกับวัดเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาสนิทกัน
ครับ
แล้วก็ขอแบบขอหลวงพ่อว่าหลวงพ่อขอ พื้นที่ของวัดสักนิดนึงเพื่อที่จะปลูกบ้านอยู่อะไรประมาณนี้
อ๋อแล้วก็ได้เลยเริ่มริเริ่มมาเป็นบ้านหลังนี้
ใช่ครับถือว่าอยู่ในส่วนของวัดด้วยอยู่ในส่วนของพื้นที่วัดด้วย
วัดด้วย ว้าวสุดยอดมาก
ก็คือเดี๋ยวเราเดินลงไปข้างล่างเลยก็ได้ครับเพื่อที่จะได้รู้จักกับหุ่นละครเล็กคลองบางหลวงคณะคำนายไปพบกันว่าที่มาและที่ไปของพี่ๆทั้งหลายท่านเนี่ย
ๆครับ อืม ครับ ครับ
มาได้อย่างไร
โอเคครับแล้วเดี๋ยวเราลงไปด้านล่างกันเลยดีกว่า
ครับผม
ใจเข้ามาให้ไวแล้วจะเห็นว่า ฮิปฮอปเป็นยังไง
Hip club. Hip club on tour. Hip club.